เห็ดน้ำหมากค่ะนี่ เห็ดน้ำหมากนะคะ นี่ โอ้ย เคลียร์ถือดอก <laughs> เคลียร์กระจุยเลยพี่น้องนี่ ว่าท่านได้เคลียร์ดีนะคะ พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ จุ่มงามๆเลยค่ะ พี่น้องเบิ่ง นี่นะคะ เราเก็บกันเลยค่ะ นี่ อันเคลียร์หลุดมาก่อนนะคะ เบิ่งค่ะ จุ่มค่ะ โอ้ย สวยงามค่ะ สวยสวย โอ้ อันนี้โดนพี่กิ้งกือจัดการแล้วนะคะ เดี๋ยวเคลียร์ลงก่อน ยังเหยียบอยู่ ดอกจุ่มๆค่ะพี่น้อง โอ้ย จุ่มๆค่ะ จุ่มๆเลย โอ้ย สวยจังเลย โอ้ย มือก็เลย จับจั่วแตก กองก่อนเนาะ ข้างล่างอีก บ่ทันได้ลงไปเบิ่งค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งพี่ก่อน เห็ดแดงลูก เห็ดน้ำหมาก เห็ดคุณยายหมาก เห็ดคุณแม่ เห็ดคุณแม่นะคะ เห็ดคุณแม่ อ้าว โอ้ คือ โอ้ย นู่นไงลูก อีกสองดอก ลงมาลูก ลงมา ธันวายืนอยู่นั่นแหละ น้ำ ไม่ต้องให้หลานลงมาลูก
ไม่ต้องลงมาหรอก น้ำปัก
น้ำปัก เห็นไหมคะ หลานน้อยก็มาค่ะ น้องแป้มสวัสดีค่ะกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ย ร่วง
เก็บเลยลูก เก็บเลย เดี๋ยวแม่ค่อยตัดตีนทีหลังเหมือนกันนะนี่ เดี๋ยวแม่เก็บก่อน เก็บก่อนนะคะพี่น้อง ได้เยอะอยู่
ได้ค่ะ
พึบพึบ โอ้โห <laughs> จุ่มเดียวด้วยค่ะ จุ่มเดียว จุ่มเดียวได้แล้ว ได้พอปนอยู่พี่น้อง ใช่ใช่ ดอกเยอะมากเลยนะ แม่ยังไม่ได้เขี่ยเหมือนกัน หนูมีไม้หรือเปล่าลูก เออ เก่งเก่งเก่ง มีแม่คนเดียว แม่ก็ไม่ได้ไม้ ไม่ต้องเดินลงมานะลูกนะ น้ำ โอ้ย นี่ไง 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 มองเห็นนิดหน่อย โอ้ โอ้ย เห็นบ่ค่ะ เคลียร์จนหัวหลุดหัวหลุยเลยค่ะ ผู้ขาก็เลย เฮ้ย อุ้ย เจออีกใช่ไหมลูก อุ้ย สวยงามมากเลยลูก สวยงามมากค่ะ เห็นไหม ลูกสาวก็เจอ หนูยุงกัดเหรอ ยายบอกหนูแล้วว่าไม่ให้มาใช่ไหม ยายบอกหนูไหม เมื่อกี้ยายบอกให้หนูกลับพร้อมกับคุณตาสอนหนูไม่กลับใช่ไหม แม่เห็นแล้ว เคลียร์อีกลูก
มันแม่นแล้ว
มีอีกอู้เห็นแล้วเห็นแล้วข้างกอไม้ ไม่กล้าเหยียบอ่ะไอ้กล้วย
แม่ นี่
นี่แหละแม่เห็นก็แม่ก็เห็นตัวนี้แหละค่ะลูก สวยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ช่วย เดี๋ยวค่อยตัดตีนเนาะ หาก่อน เห็นอีกไหมลูก เดี๋ยวแม่ลงไปดูข้างล่างหนูมาหนูเคลียร์หาหน่อยนะ ฟังโอ้นี่ไงดอกน้อยแม่อู้เห็นอีกแล้วน้องเปรมเห็นอีกแล้วค่ะ น้องเปรม ใช่หลวงตามีเห็ดเยอะใช่ไหม อุ้ย ทำไมตาดีแท้ แสดงว่าเห็ดปวกมันเริ่มออกเด้เปรม
ใช่ไหม
นี่ค่ะอีกแล้ว ยังไม่ได้เคลียร์เนาะเราเอาก่อน เอาไปก่อน หนูเอาเห็ดไปให้ ทับทิมเห็นทับทิมไหมล่ะ
ไม่เห็นมันจะย้ายทับทิม
อ๋อ
พี่กบก็ไม่อยู่
เหรอ เอ้ย เก็บเห็ด จ้า ตายแล้วเปรม มันแมนแนวบ่เนาะ เปรมพาหลานไปอยู่รถปะ
หนูล่ะ
หนูแหละหนูก็อยู่รถกับหลาน
เอาโทรศัพท์มา
พาหลานไปอยู่รถอยู่ที่โล่งๆเด้อลูก ไปอยู่ตรงวัดก็ได้เด้อ มันมีคนเด้ออยู่นี่มันไม่มี ใครดูเด้อ
ไปโทรศัพท์
เอาตะกร้าไปเลย
ไปโทรศัพท์ไป
ไปอยู่วัดเด้อไปอยู่วัดแล้วก็ไปดูเห็ดฐานให้แม่ก็ได้เด้อคนเก่ง
จ้ะ
เอาอุ้มหลานอุ้มหลาน
หนูจะให้มานั่งรออยู่กับวัด
เห็ดตีนต่ำครับพี่น้อง ปวดขาเด้หันมา ไหวก็เลย คนมันหมักเนาะ นั่นไปเลย นี่บ่ ดอกไม้ขาวๆโอ้ยนี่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 เห็นแล้วนี่สองดอกพี่น้อง สองดอกดูตรงนี้ก่อนส่งขึ้น ไม่เห็นแค่นี้นะ สองดอก เห็ดกอค่ะพี่น้อง เห็นพี่เขาเขี่ยเนาะเราเลยไม่เดินมา เห็นไหมคะได้เกือบเต็มตะกร้าแล้วดีใจจัง ขอบคุณนะคะเจ๊ ที่เขาไม่เก็บหมดเนาะ ก็ยังเหลือไว้ให้เราอยู่ โอ้โห กอไม้ โอ้มันคือนัวแต่ ขอเสร็จกล่องก่อน มันมั่ว ไหนเนาะเห็นตรงไหนอีกเนาะ นี่ค่ะ นี่ เห็ดกอนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยสองดอก สองดอกโอ้ยขอบคุณนะคะ อันนี้ถือว่าดีอู้พูนอีกค่ะอีกดอกหนึ่งมาทันได้เคลียร์เนาะ เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ ตอนนี้เราเก็บตัวที่เราเห็นก่อนโอ้ สวยงาม อยู่นี่นะคะ เหยียบไหมเนี่ยไหนอะ เดี๋ยวมองใหม่ก่อนโอ้เห็นแล้วค่ะ ไม่ใช่อะไร ถ้าไม่มองใหม่มันมองไม่เห็นนู่นข้างล่างอีกหนึ่งดอกค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เขี่ยนะคะ โอ้ดันเคลียร์ ดันเคลียร์ เอาตัวที่เห็นตาเปล่าก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเคลียร์เห็นอีกแล้วค่ะเห็นอีกแล้ว ครับ มีขอบคุณนะคะเจ๊ที่เขี่ยแต่ข้างบน เหลือข้างล่างไว้ให้น้อง นี่อุ้ยดอกนี้ยังงามเลยพี่น้อง ว้ากันนะ ขอโทษนะคะ พูดจาไม่เพราะ สิเจ๊เหลืออีกไหม เดี๋ยวเราไปเอาข้างล่างกันนะคะ เห็นแล้วอุ้ยนี่อีกสองดอกค่ะ ดีใจจังเลย อุ้ยข้างบนอีกจูมหนึ่งค่ะ สองจูมค่ะสองจูมตรงนี้สองจูมอ้าวใบใหม่ เยี่ยบางของข่อย สองจุ่มโอ้ยหักใหม่เดี๋ยวแตกอีก ข้างบนอีกค่ะข้างบนอีกจุ่มนึง เห็นมั้ยเนาะ โอ้ยตัวนี้ก็เคลียร์ยากแต่บัดนี้ อุ้ย เดี๋ยวเอามีดดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราเอามีดดีกว่า อันนี้อะไรดินแตกๆอุ้ยจริงๆด้วยค่ะ ดินแตกๆก่อนนะ ไม่ได้หักมากเลยนี่ปิดไว้ก่อน ดอกนึง หน่อยโพด ไปค่ะ โอ้ย ไหน โอ้ย นี่ไงหนึ่งจูมค่ะ อีกหนึ่งจูมนะคะ พี่น้อง โอ้ อุ้ย มีอีก เออ บ่ได้ค่ะ มือวาง เห็นแต่ดอกบางแล้วเด้อบัดนี้ ไหเนาะ เห็นอยู่นี่แหละค่ะ ดอกแดงๆ อยู่ดอกใดเนาะ บัดที่นี่เนาะ เดี๋ยวมาแต่ข้างเทิงเห็นอยู่เด้ ลงมาบ่ทันเห็นเลย โอ้ย นี่ไง เจอแล้วค่ะ ดอกบานอย่างใหญ่ อันนี้ถือว่าบานแล้ว แก่แล้ว แต่แข็งอยู่ ใช้ได้ ใช้ได้ค่ะ